กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมกับผม Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Pet Simulator เก้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มมา ได้สัตว์เลี้ยงประมาณนี้ นี่ ฟาร์มของมา เดี๋ยวไปดูโซนที่ผมฟาร์มถึงนะ มี bird ไปแล้วสองครั้งนะ ตอนนี้มันถึง ด่านที่ห้าสิบ โอเค อยู่ตรงไฟโดโจนะครับ ตอนนี้ผมก็ฟาร์ม เงินครบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเลย ไป ชึบ โอ้ย มา area ห้าสิบเอ็ดนะครับ เฮ้ย เชิญคุณมาครับ เปิดประตู area ผมจะไม่รีวิวตั้งแต่ด่านหนึ่งถึงด่านห้าสิบนะ เพราะว่าทุกคนจะรู้แล้ว อันนี้ก็เป็นด่านต่อไปห้าสิบเอ็ด นี่ โอเค ขุดกันเลยดีกว่า มาเริ่ม โอ้โห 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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้พระเจ้าจอส โอ้โห มันแหลกมาก นี่บอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงผมเพิ่งมาถึงนะ ชึบ ช่วยกันลุม ไปแล้วครับทุกคนช่วยกันหมดแล้วครับ ตอนนี้บอกเลยว่าสัตว์เลี้ยงชุลมุน นี่ครับ สัตว์เลี้ยงที่ผมใช้นะ นี่ ใส่บอก ซื้อมาหมดนะครับ ไม่สุ่มครับ ซื้อหมด จริง ซื้อหมด ซื้อหมดไม่สนลูกใครครับ เดี๋ยวขอเวลาฟาร์มมัน หนึ่งแสน มันจะมาฟาร์มไปเรื่อยๆนะ บอกเลยว่าฟาร์มยากเหมือนกันนะ เอาเรื่องแต่ตอนนี้ขอเปิด boost เงินก่อน เข้าไปที่ boost น้ำยานะ อันนี้ผมก็ฟาร์ม boost โอเค ต้องใช้ boost เงินแล้วแหละ ไม่งั้นไม่ไหว คอย โอเค โอเค
ก็เก้าโมงอ่ะ เก้าโมงเก้าโมง
มา
ก็รอไป
ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปฟาร์มเงินมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาปลดล็อกถึงโซนห้าสิบแปดเลยแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้ เรียกว่าอัดได้ไหม เดี๋ยวฟาร์มก่อน ฟึบ โอเคมัน สุ่มสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าท่านผู้ชม มา สุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่า ไปที่สปอนเลย ยิงปืนใหญ่ เอาไม่ไปอ่ะ โอเค ยิงปืนใหญ่มาแล้วนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่นี่นะ มาดู ไข่โซน ห้าสิบเอ็ด เป็นไรหนึ่งสองเปิด อือหือ สมุไรบูนี่ว่า นี่ไง เปิดโต้แฮทเลยนะครับ เปิด แบบที่ห้าร้อยไปเลย อืม อืม ฮึบรอแป๊บ ปีศาจ โอเครอแป๊บ โอเคมาแล้ว ชึบชึบชึบโอ้ได้ซามูไรบูนะครับ ดีดีสุ่มไปก่อน อ้าวทำไมอ่ะ เปิดตัวแฮทอยู่นะ ชึบไม่ไปต่อ โอเค มาครับนี่อุ้ยได้ซามูไรดราก้อนแล้วนะครับ ซามูไรดราก้อนเปิด โอ้โหนินจาและคูณ น่าจะ damage แรงอยู่นะครับ เพราะว่า โอ้โหได้ซามูไรดราก้อนอีกแล้ว มาเปิดไข่แล้วเดี๋ยวเราไปทำ rainbow ซามูไรดราก้อนอีกหนึ่งตัวนะครับ เปิดง่ายมากเกมนี้ ซามูไรบูมาอีกแล้วครับ นินจาและคูณมามากเยอะมาก ซามูไรบู โอ้ซามูไรบูมาอีกแล้ว ปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ ขอสุ่มกัน โอเค สุ่มไปได้ยาวๆเลยครับเพราะว่าผมเปิดทีละห้าร้อย เนาะ ก็ฟาร์มแบบ ปึ๊บโอ้ยซามูไรดราก้อนมาอีกแล้ว ซามูไรดราก้อนรู้สึกจะมาเยอะแล้วนะ โอ้ซามูไรบูก็มาเยอะนะเนี่ย ใจละคุณก็เข้านะ โอ้ได้ซามูไรดราก้อนอีกแล้ว อยากได้จิ้งจอกเก้าหางอ่ะ นินจาละคุณ ได้อีกแล้ว ซามูไรบูได้อีกแล้ว อู้ได้ซามูไรบู โซมิก
ใส่เสื้ออะไรอ่ะ
วิ่ง
เสื้ออะไรอ่ะไปเอามาจากไหนอ่ะ
จะซามูไรดราก้อนอีกแล้วครับท่านผู้ชม ซามูไรบูโอเค ซูมไป โอ้ได้ซามูไรดราก้อนอีกแล้ว เออ เปิดทิ้งไว้ได้นะ ตอนนี้ได้ซามูไรบูเต็มที่นะ เดี๋ยวเรามากัน มา ดูผลลัพธ์บ้างครับ ที่ได้มาได้ซามูไรบู ซามูไรดราก้อน โอ้โอเค เปิดตัวแฮตต่อนะ ไป ผมจะเปิด ปลา โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปหน้าเรามารีวิวกันต่อ สวัสดีครับ บาย